สวัสดีค่ะ ไผ่นางฟ้าสีหมอก ไผ่ลำตรงนะคะ ไผ่ปลูกประดับสวยงามใช้ลำได้ ถ่ายคลิปวิดีโอต้นพันธุ์ให้ได้รับชมกันค่ะ ชุดนี้ขุดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเองนะคะ ซึ่ง ปีหน้าน่าจะไม่ได้ขุดนะคะ เพราะว่าอาจจะ ปล่อยให้เขาแทงหน่อขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะเราจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนต้นแม่ใหม่ ก็คือเราขุดไปแล้วนะคะ สองปีติดแล้ว ชุดที่เห็นต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ อันนี้ก็ถ่ายย้อนแสงนะคะ ก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ไผ่นะคะ ที่น่าปลูกสะสมสำหรับท่านใดที่ชอบสะสมไผ่นะคะ ทยอยปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ไผ่หลายๆตัวก็คือตัวนี้เป็นไผ่ลำต้นตรงไม่มีหนามนะคะ ลำใช้งานได้ ลำตรงลำสวยเลยค่ะ ประโยชน์ประโยชน์สารพัดเลยนะคะ สังเกตว่าหน่อของเขามาแล้วนะคะ ยืดสูงขึ้นไปด้านบนเลย ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยกับเราได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนครค่ะ สนใจไผ่ตัวอื่นของทางสวนนะคะ เข้าไปรับชมคลิปวิดีโอได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ